สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ กลับมาพบกับครูเลอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเลก็จะมาสอนคณิตศาสตร์ชั้นป .3 เรื่องความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร ในบทเรียนถัดไปนะคะ นักเรียนจะได้เรียนเรื่องการหาร แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการหาร เราต้องมารู้จักความสัมพันธ์ของการคูณและการหารซะก่อน ตอนนี้นะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือ ดินสออย่างลบขึ้นมาเตรียมให้พร้อมเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะได้เรียนอะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกเรามาดูความหมายของการคูณก่อนค่ะ ความหมายของการคูณคืออะไรเด็กๆรู้หรือเปล่าคะ ความหมายของการคูณก็คือการเพิ่มขึ้นทีละเท่าเท่ากันนั่นเอง ถ้าการคูณคือการเพิ่มขึ้นทีละเท่าเท่ากัน เด็กๆเดาได้ไหมว่าการหารจะหมายถึงอะไรคะ แน่นอน ถ้าการคูณคือการเพิ่มขึ้น การหารก็หมายถึงการลดลงทีละเท่าเท่ากัน แล้วในตอนแรกที่ครูเลบอกว่าการคูณและการหารมีความสัมพันธ์กันอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาแล้ว เปิดไปหน้าที่2ค่ะ แบบฝึกหัดที่8 เตรียมความพร้อมเจอหรือยังลูกหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มาดูตัวอย่างที่1กันเลย เขาบอกว่า 28 หาร 4 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อยากหาผลลัพธ์ตรงนี้ทำยังไงคะ เราก็ท่องสูตรคูณแม่ 4 4 คูณอะไรได้ 28 4 7 28 ตรงนี้จึงได้เป็นเนื่องจาก 4 4 มาจากไหน 4 มาจากตัวหาร 4 คูณ 7 เท่ากับ 28 ดังนั้น 28 หาร 4 เท่ากับ 7 นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ไปดูข้อ1กันเลย 32 หาร 8 เราเรียก 32 ว่าตัวตั้ง เรียก 8 ว่าตัวหาร อยากทราบผลลัพธ์ตรงนี้ นักเรียนท่องสูตรคูณแม่ 8 8 คูณอะไรได้ 32 เด็กๆท่องไปพร้อมกับครูเลนะคะ 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 เจอหรือยังคะ ดังนั้น 8 คูณ 4 ได้เท่ากับ 32 นั่นเอง ดังนั้น 32 หาร 8 เท่ากับ 4 ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหม เด็กๆเขียนลงไปในแบบฝึกของตนเองหรือยัง ต่อไปข้อที่2ค่ะ จำนวนตัวตั้งหาร 7 เท่ากับ 9 นักเรียนสังเกต สิ่งที่โจทย์ถามคือตัวตั้ง ตัวตั้งของการหารจะต้องมากหรือต้องน้อยคะ ต้องมากใช่ไหม ถ้ามากก็ต้องเกิดจากการนำตัวหารคูณกับผลลัพธ์ ดังนั้นเราจะได้ว่าเนื่องจาก 7 คูณ 9 จะได้เท่าไหร่ ทุกคนแบมือเข้าหาตัวเอง ท่องแม่ 9 ก็ต้องหักนิ้วที่เท่าไหร่ลูกหักนิ้วที่ 7 ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 9 7 ได้63แสดงว่าดังนั้นตรงนี้คือ63ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ้าวเจอความนักเรียนเห็นหรือยังว่าการคูณและการหารมีความสัมพันธ์กัน ต่อไปข้อที่ 3 ก็เหมือนกับข้อที่ 2 เลยค่ะตัวตั้งหาร 5 เท่ากับ 7 อยากหาตัวตั้งตัวตั้งของการหารจะมีค่ามากดังนั้นเราจึงนำ5มาคูณ 7 5 7 35ดังนั้นคำตอบที่ได้คือ35หาร 5 เท่ากับ 7 ไปตัวอย่างที่ 4 กันเลยค่ะข้อ 4 ของนักเรียนนะคะยังตอนนี้เรายังอยู่หน้าที่ 2 เนาะนักเรียนดูค่ะ48 หาร จำนวนอะไรเท่ากับ 6 เพราะฉะนั้นในข้อนี้เรามีผลลัพธ์มาใช่ไหมเราก็นำผลลัพธ์มาหาตัวหารเนื่องจาก 6 คูณจุดๆเท่ากับ 48 เด็กๆมาท่องแม่ 6 ไปพร้อมกับครูเลยนะคะ6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 เจอหรือยังดังนั้นจะได้6คูณ8 6 8 48 ดังนั้น 48 หาร 8 เท่ากับ 6 8 มาจากไหน 8 มาจาก 6 คูณ 8 ตรงนี้จึงนำ 8 มาใส่ไว้ที่คำตอบด้านล่างตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 27 หาร จำนวนอะไรเท่ากับ 9 เหมือนข้อ 4 เลยลูกเราก็นำ 9 ไปคูณกับจุดๆๆ9คูณอะไรได้ 27 มาท่องพร้อมกัน9 1 9 9 2 18 9 3 27 เจอหรือยังคะ9 3 27 แสดงว่าตรงนี้เราต้องใส่9คูณ3 9คูณ3ได้ 27 ดังนั้น 27 หารอะไรได้ 9 ก็ต้อง 27 หาร 3 ได้ 9 ไม่ยากเลยใช่ไหมลูกไปดูตัวอย่างถัดไป ตอนนี้ตัวอย่างต่อไปอยู่หน้าที่ 3 เด็กๆดูข้อที่ 10 ค่ะข้อที่ 10 และ 11 จะเป็นการหารที่เหลือเศษแล้วนะคะ 43 หาร 5 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเนื่องจาก เรารู้ว่า 5 เป็นตัวหารเราก็ท่องสูตรคูณแม่ 5 5 คูณอะไรได้ 43 มาท่องพร้อมกันเลยลูก 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 45 9 45 5คูณ9 45 เกิน 43 ดังนั้นใช้ 9 ไม่ได้ 9 ใช้ไม่ได้ก็ใช้ 8 5 8 40 แต่โจทย์บอกว่าตัวตั้งคือ 43 เด็กๆเขียน 5 คูณ 8 ก่อน 5 คูณ 8 ได้ 40 40 ไว้ในใจ 40 และ 41 42 43 และบวก 3 เท่ากับ 43 ดังนั้น 43 หาร 5 เท่ากับ 8 และเหลือเศษ 3 เห็นหรือยังคะ 8 มาจากตรงนี้และ 3 มาจากตรงนี้ ข้อต่อไปข้อที่ 11 26 หาร 4 แน่นอนเราต้องท่องสูตรคูณแม่ 4 4 คูณอะไรได้ใกล้กับ 26 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 24 6 20 4 4 7 28 28 เกินถอยหลังมา 1 ก็เหลือ 4 6 24 เอา 24 ไว้ในใจ 24 แล้ว 25 26 แสดงว่าต้องบวกอีก 2 นั่นเองค่ะ อาจจะได้เป็น 4 คูณ 6 ได้ 24 แล้วนะ บวกอีก 2 เป็น 26 ดังนั้น 26 หาร 4 ได้ 6 และเหลือเศษ 2 นั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ถึงหน้าที่ของเด็กๆแล้วค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำ ชวนคิดลองทำหน้า 2 และหน้า 3 มีบางข้อที่เด็กๆทำไปพร้อมกับครูเลแล้วใช่ไหม และเหลือข้อ 6 7 8 9 12 และ 13 ให้เด็กๆลงมือทำเพื่อทบทวนความรู้จากการเรียนครั้งนี้นะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วรบกวนผู้ปกครอง ช่วยถ่ายรูปการบ้านทั้งสองหน้านี้ส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ แล้วคุณครูจะบันทึกคะแนนให้ค่ะ รบกวนผู้ปกครองช่วยกวดขันดูแลเด็กๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ